สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของสถิตินะคะ วันนี้เราจะไปดูอะไร วันนี้นะคะเราจะดูที่ค่ากลางของข้อมูลนะคะ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต arithmetic mean นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เป็นการหาค่ากลางของข้อมูล โดยการนำข้อมูลแต่ละตัวมาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลต่อไปนะคะ ค่ามัธยฐานนะคะ ค่ามัธยฐานหรือ median นะคะ เป็นยังไงนะคะ มัธยฐานเป็นค่ากลางของข้อมูล ซึ่งเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจะเรียงจากมากไปน้อยก็ได้นะคะ แล้วค่าที่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางน่ะนะของข้อมูลชุดนั้นนะคะ ฐานนิยมนะคะ หรือโหมดนะคะ ฐานนิยมเป็นยังไงนะคะ ฐานนิยมคือค่าของข้อมูลนะคะ ก็คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด สูงที่สุดนะคะ หรือมีข้อมูลที่มันซ้ำกันมากที่สุดพูดง่ายๆนะคะ ในข้อมูลชุดนั้นอะไรที่ซ้ำกันเยอะที่สุดนั่นแหละนะคือฐานนิยมนะคะ ไปดูในส่วนของค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันต่อเลยนะคะ สมมุติในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ป๋องอ่านหนังสือได้นะ อ่านหนังสือได้แบบนี้ โดยเฉลี่ยแล้วป๋องอ่านหนังสือได้วันละกี่หน้า นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามหาค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราก็นำเจ็ด นำสิบเอ็ด นำสิบสาม นำแปด นำเก้า นำสิบสอง นำสิบ เหล่านี้เอามารวมกันให้หมด แล้วก็หารด้วยจำนวนนะคะ กี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หารด้วยเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นออกมาได้เป็น เจ็ดสิบ ส่วนด้วยเจ็ด ออกมาเท่ากับสิบนะคะ ดังนั้นนะคะ ป๋องอ่านหนังสือได้วันละสิบหน้านะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยป๋องอ่านหนังสือได้วันละสิบหน้าแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ หรือเราจะใช้สูตรนี้นะคะ x bar นะคะ x bar ตัวนี้แทนสัญลักษณ์ของค่าเฉลี่ยนะคะ x bar เท่ากับ x หนึ่ง ก็คือค่าตัวที่หนึ่งนั่นก็คือเจ็ดตัวนี้นะคะ x บวก x สอง บวก x สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะคะ หารด้วย n หรือเราจะเขียนย่อๆตรงนี้เป็นซิกมานะคะซิกมา xi นะคะ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ส่วนด้วย n ใหญ่แบบนี้นะคะ เมื่อ x หนึ่ง x สอง x สาม ไปเรื่อยๆจนถึง sn เนี่ยเป็นข้อมูลแต่ละตัวนะคะ โดยค่าเฉลี่ยเลขคณิตสามารถเขียนแทนด้วย x bar นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้อ่านว่า x bar เนาะ โดยที่ซิกมาตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์แทนการบวก summation นะคะ หรืออาจเรียกว่าซิกมา ซิกมาเนี่ยตรงนี้อ่านว่าซิกมานะ n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะคะ เราอาจจะเขียนย่อๆ เขียนย่อๆได้แบบนี้ค่ะนะคะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เขียนย่อๆได้แบบนี้ อาจจะไม่ต้องเป็น sigma xi เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n เขียนย่อๆแบบนี้ก็เข้าใจนะคะทีนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะก็เป็นผลรวมของข้อมูลทุกตัวส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดนั่นแหละถ้าพูดกันง่ายๆนะคะ ครอบครัวหนึ่งอายุแต่ละคนมีดังนี้ เป้อายุสามสิบเจ็ดปีป้างอายุยี่สิบปีลุงปูอายุห้าสิบปีแป้งอายุสิบสองและตาแปะอายุหกสิบเอ็ดปีครอบครัวนี้มีอายุเฉลี่ยกี่ปี ถามหาอายุเฉลี่ยนั่นก็คือหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ไปดูกันเลยนะคะวิธีทำนะเราก็มาสูตรในการหาค่าเฉลี่ยเราก็คือเอาผลรวมของข้อมูลทุกตัวนะคะหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะโอเคเราก็จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกมาเท่ากับเอาเป้สามสิบเจ็ดนะคะบวกยี่สิบตรงนี้นะคะบวกห้าสิบนะคะบวกสิบสองตรงนี้แล้วก็บวกหกสิบเอ็ดนะคะได้เท่าไหร่ทั้งหมดส่วนด้วยห้าส่วนด้วยห้าตรงนี้นะคะมันก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนด้วยห้านะคะหารออกมาได้สามสิบหกนั่นหมายความว่านะคะครอบครัวนี้มีอายุเฉลี่ยสามสิบหกปีตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ จากแผนภาพต้นใบตรงนี้นะคะอ่าแสดงส่วนสูงของกล้าพันไม้ดอกในสวนของลุงดำจำนวนยี่สิบต้นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะแบบนี้ส่วนสูงเฉลี่ยนะคะส่วนสูงเฉลี่ยของกล้าพันไม้ดอกนี้เป็นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราก็มาลุยกันเลยนะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตตรงนี้หาได้จากโอเคเอาสิบสองตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะต้นคือสิบใบสองตรงนี้ก็คือสิบสอง สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบแปดอันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด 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 ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า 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 สามสิบสอง สามสาม สามสาม สามสี่ สามสี่ สามสิบแปดเหล่านี้ทั้งหมดเลยเอามารวมกันแล้วก็หารด้วยยี่สิบพอยี่สิบนี่คือจำนวนทั้งหมดนะคะมีอยู่ยี่สิบต้นนะจากนั้นเราก็รวมกันออกมาได้ห้าร้อยส่วนด้วยยี่สิบตอบนะคะห้าร้อยส่วนยี่สิบได้ยี่สิบห้านะนั่นหมายความว่านะคะส่วนสูงนะคะส่วนสูงเฉลี่ยแล้วของกล้าพันไม้ดอกก็คือยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ระดับจังหวัดพบว่ามีผลรวมของคะแนนเท่ากับเท่านี้ มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับแปดสิบ ถามว่ามีคนทั้งหมดที่เข้าสอบแข่งขันเนี่ยกี่คนนะคะ มาลุยกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะ คะแนนเฉลี่ยก็ผลรวมทั้งหมดส่วนด้วยจำนวนผู้ที่เข้าสอบแข่งขันนะคะ เราก็เอามาเลยนะคะ คะแนนเฉลี่ยโจทย์บอกมาให้แล้วนะคะเนี่ยโจทย์บอกมาให้แล้วคือ แปดสิบ นะคะ คะแนนเฉลี่ยเราก็มาแทนลงตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เท่ากับผลรวมของคะแนนโจทย์ก็บอกมานะคะ โจทย์บอกมาแล้วผลรวมของคะแนนก็คือเท่านี้นะคะ เราก็แทนค่าลงไปจากนั้นก็ส่วนด้วยจำนวนผู้ที่เข้าสอบเรายังไม่รู้นี่แหละคือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา เราก็ดำเนินการแก้สมการต่อเลยนะคะ จะได้ว่าจำนวนผู้เข้าสอบแข่งขันทั้งหมดจะเท่ากับเอา ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ เนี่ยส่วนด้วย แปดสิบ ตัวนี้นะคะจำนวนคนที่เข้าสอบทั้งหมดก็คือ หกร้อยห้าสิบสาม คนนะคะ มัธยฐานหรือมีเดียนนะคะ เป็นยังไงนะคะ มัธยฐานเป็นค่ากลางของข้อมูลนะคะ ซึ่งเมื่อเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยแล้วนะคะดูตัวอย่างประกอบกันนิดนึงนะคะอ่าพ่อสมมุติพ่อมีอายุ ห้าสิบสอง ปีแม่มี ห้าสิบ โก้ สิบแปด แล้วก็พี่กล้า ยี่สิบ น้องแก้ว สิบ ปี ถามว่าค่ากลางของครอบครัวนี้คืออะไร และหายังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ก็ สิบ สิบแปด ยี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบสอง พอเรียงข้อมูลเสร็จนะคะ อายุของคนที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางก็คือ ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ จึงเป็นค่ากลางของข้อมูล ซึ่งเรียกในนี้ก็คือค่ามัธยฐานนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการหามัธยฐานนะคะ เรามาทบทวนอีกสักเล็กน้อยนะคะ หนึ่ง เรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อย หรือเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก็ได้นะคะ ถ้าข้อมูลมี n จำนวน ค่ามัธยฐานจะอยู่ที่ตำแหน่ง n บวกหนึ่งส่วนสอง กรณีที่ n บวกหนึ่งส่วนสอง ไม่เป็นจำนวนเต็ม เช่น หารออกมาแล้วได้ หกจุดห้า แสดงว่าค่ามัธยฐานนะคะ ก็คือค่าที่อยู่ในตำแหน่งที่ หก บวกกับค่าที่อยู่ในตำแหน่งที่ เจ็ด แล้วก็หารด้วย สอง นะคะ สมมตินะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งเลย การหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ว่ามานะคะ วิธีทำนะคะ เราก็ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะคะอ่ะเราก็ทำการเรียงเรียงนะ เรียงแบบนี้เลยนะคะ ข้อมูลเรามี เก้า นะคะ เก้า ตัวเราก็เอา เก้า บวกหนึ่งนะคะ เก้า บวกหนึ่งส่วนสอง ก็คือได้ สิบ สิบ ส่วนสอง ตอบ ห้า นะคะ ตำแหน่งที่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำแหน่งที่ ห้า นะคะ ก็คือ ห้าสิบเก้า นะ นะคะ มัธยฐานของเราจะอยู่ที่ตำแหน่งที่ ห้า นั่นก็คือ ห้าสิ สิบเก้า การหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ค่ะมาวิธีทำเราก็เรียงข้อมูลได้แบบนี้นะคะตำแหน่งของมัธยฐานก็คือเอา n บวกหนึ่งส่วนสองเนาะ n บวกหนึ่งส่วนสองตรงนี้เราออกมาได้ สามจุดห้า สามจุดห้า ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาในตำแหน่งที่สามบวกกับตำแหน่งที่สี่ตรงนี้นะคะออกมาได้แบบนี้แล้วก็หารด้วยสองได้สามร้อยแปดสิบหารด้วยสองนะคะก็ตอบหนึ่งร้อยเก้าสิบแบบนี้เลยเนาะคะแนนสอบภาคปฏิบัตินะคะพละศึกษาของนักเรียนชั้นม สอง จำนวน ยี่สิบหก คน คนที่ได้สิบคะแนนมีแปดคนได้ยี่สิบคะแนนมีสิบสองคนได้สามสิบคะแนนมีอยู่หกคน นะคะหามัธยฐานของคะแนนนะคะเราไปลุยดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะจริงๆถ้าเราแจกแจงออกมาเนี่ยสิบเนี่ยมีอยู่แปดคนเราก็แจกแจงออกมา ยี่สิบเนี่ยมีอยู่ สิบสองคนเราก็แจกแจงออกมานะคะสามสิบมีอยู่หกคนก็แจกแจงออกมาจากนั้นก็ดูว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะคะจำนวนคนยี่สิบหกเราก็เอาเนี่ยยี่สิบหกบวกหนึ่งหารสองออกมาได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสองออกมาได้ สิบสามจุดห้า ตำแหน่งตรงกลางจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ถ้า สิบสามจุดห้า แบบนี้คืออยู่ตำแหน่งที่ สิบสาม แล้วก็ตำแหน่งที่ สิบสี่ เอาสองตำแหน่งนี้มารวมกันแล้วหารสองนะคะค่ามัธยฐานเนี่ยเห็นไหมเอาที่อยู่ตำแหน่งที่ สิบสาม กับตำแหน่งที่ สิบสี่ เนี่ยนะคะรวมกันแล้วก็หารด้วยสอง นะคะออกมานะคะก็เป็น ยี่สิบบวกยี่สิบ หารสองนะคะก็ย่อมจะได้ สี่สิบ ส่วนสองก็ได้เท่ากับ ยี่สิบ แบบนี้ดังนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือตอบ ยี่สิบ ฐานนิยมนะคะก็คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดหรือมีข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดการหาฐานนิยมเราจะหาได้จากการดูว่าเนี่ยข้อมูลใดที่มีความถี่สูงสุดหรือปรากฏบ่อยที่สุดนะข้อมูลนั้นแหละนะคะเรียกว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนั้นการพิจารณาหาฐานนิยมนะคะหนึ่งถ้าข้อมูลชุดหนึ่งนะมีข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเพียงข้อมูลเดียวฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดของข้อมูลชุดนั้นนะคะสองถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลแต่ละตัวที่มีความถี่เท่ากันหมด ก็คือมีความถี่เท่ากันหมดเลยหรือแต่ละค่าแตกต่างกันมีความถี่เท่ากันหมดเช่นสอง สิบ สิบห้า ยี่สิบสองเห็นไหมมีอย่างละตัวจะแสดงว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมนะคะตอบได้เลยว่าไม่มีฐานนิยมนะถ้าข้อมูลชุดหนึ่งนะคะมีข้อมูลแต่ละค่ามีความถี่สูงสุดเท่ากันสองค่า เช่นแบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้ จะเห็นได้ว่าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมสองค่า คือ สามสิบห้า และก็ สี่สิบ จงหาฐานนิยมต่อไปนี้ ให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะนะคะ เราก็ทำการเรียงข้อมูล หรือเราจะไม่เรียงก็ได้นะคะ เราจะมองดูเลยก็ได้ว่าอะไรที่เยอะที่สุด แล้วก็ตอบมาเลยก็ได้ แต่ถ้าเราเรียงข้อมูลเนี่ยเราจะได้ความชัวร์ชัดเจนนะคะ มองง่ายกว่าเราก็ลองเรียงข้อมูลได้แบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็ดูว่าตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดเห็นไหมคะ นั่นก็คือ สิบ สิบ มีความถี่เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ฐานนิยมนะคะ ความถี่สูงสุดคือ สิบ เนี่ย ดังนั้นฐานนิยมคือ สิบ ก็ตอบได้เลยคือ สิบ แบบนี้ ร้านขายหนังสือนะคะ ได้บันทึกราคาหนังสือที่มีลูกค้าซื้อในสัปดาห์ ในหนึ่งสัปดาห์ดังนี้ แบบนี้เลยให้ข้อมูลมาแบบนี้ จงหาฐานนิยมของราคาหนังสือที่ลูกค้านิยมซื้อมากที่สุดนะคะ เราก็มาลุยวิธีทำนะคะ เราจะเรียงข้อมูลก่อนก็ได้เพื่อความดูชัดเจนชัวร์นะคะ เรียงข้อมูลออกมาได้แบบนี้ เราดูว่าข้อมูลไหนซ้ำกันเยอะที่สุด ปรากฏว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มีอยู่ ห้า ห้า มีความถี่เท่ากับ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มีความถี่เท่ากับ ห้า นะคะ ดังนั้นข้อมูลชุดนี้นะคะ มีความถี่เท่ากันคือมี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นฐานนิยมนะคะ ก็คือตอบไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูข้อสังเกตนิดนึงนะคะหนึ่งนะคะ การเลือกใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางของข้อมูลเนี่ย เมื่อข้อมูลนั้นนะคะ ไม่มีค่าของข้อมูลใดที่สูงหรือต่ำผิดจากปกติ เราจะใช้ค่าเฉลี่ยนะคะ สองนะคะ การเลือกใช้มัธยฐานเมื่อข้อมูลแต่ละค่าแตกต่างกันมากนะคะ นั่นคือมีค่าใดค่าหนึ่งสูงหรือต่ำ ต่ำผิดปกติไม่เกาะกลุ่มกันเนี่ย เราจะเลือกใช้ค่ามัธยฐานนะคะ ต่อไปนะคะ ฐานนิยมนะคะ เหมาะที่จะใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพมากกว่าข้อมูลเชิงปริมาณนะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจันศรีขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ